กลับมาฮือฮาอีกครั้งบนเวที BONSONG กับการปรากฏตัวครั้งใหม่ของคุณเอกนกรที่กลับมาผงาดในวงการ beauty อีกครั้ง และมีการเปิดตัวฉลองครบรอบ 10 ปี ที่ยิ่งใหญ่และอลังการของ BONSONG โดยภายในงานมีเหล่าอาจารย์แพทย์ แพทย์ศัลยกรรม เซเลบริตี้ และผู้ประกอบการจากหลากหลายโรงพยาบาล และคลินิกชื่อดัง มาร่วมกันอย่างคับคั่ง ที่งานนี้จับมือกับงาน Beauty Legend งานรวมมงที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทย จัดงาน BONSONG Presents Beauty Legend 2021 โดยบริษัท BONSONG คือผู้ผลิตและนำเข้าจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ที่โด่งดัง และเชี่ยวชาญทั้งในส่วนของโบท็อกซ์ Hugel Toxin โบท็อกจากประเทศเกาหลี ที่เป็น premium toxin ที่ลูกค้ายืนยันผลการใช้มาตลอด 10 ปี และมีผลงานวิจัยมาแล้วมากมายเกี่ยวกับสินค้า ซึ่งคลินิกชั้นนำโรงพยาบาลด้านความงามต่างเลือกใช้กัน รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ผมฐกร กาญจนากรนะครับ เป็น MANAGING DIRECTOR ครับของบริษัท BONSONG ครับ วันนี้นะครับที่เราได้จัดงานครบรอบ 10 ปีของบริษัท BONSONG นะครับ เรารู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่คุณหมอมาในงานนี้มากมายนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับงานเรานะครับ แล้วก็ เราก็มีโล่มีอะไรให้กับคุณหมอนะครับที่มาร่วมในงานนะครับ คือจุดประสงค์หลักๆนะครับ เราต้องการเชิญคุณหมอนะครับมาร่วมกับบริษัทเรา ซึ่งของเราปีนี้ก้าวเข้าปีที่ 10 แล้วนะครับ และเราอยากให้คุณหมอเห็นว่านวัตกรรมของบริษัทเรามีอะไรบ้าง วิสัยทัศน์การเติบโตของบริษัทเราไปทางไหนอะครับ วันนี้ที่มานะครับส่วนใหญ่เป็นคลินิก top เป็นแนวหน้าของประเทศหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิติพลคลินิก ของขวัญคลินิกรัสิตาคลินิกนะครับพรเกษมคลินิก ราชเทวีคลินิก ทุกอย่างเป็นคลินิกต้นๆนะครับ แล้วด้านโรงพยาบาลก็มานะครับ ตัวโบท็อกของผมนะครับเป็น premium toxin นะครับที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับ ซึ่งอย่างทีมงานวันนี้นะครับเป็นร่วมกับของ Beauty Legend ปีที่ 10 นะครับก็สมเป็นแบรนด์ของนางงามนะครับที่นางงามต่างเลือกใช้และบอกต่อนะครับ มาตรฐานของเรานะครับมีทั้ง KFDA ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็มี FDA ของไทยนะครับผ่านมาตรฐานถูกต้องแน่นอนครับไม่ต้องห่วงความปลอดภัยในคุณภาพนะครับคุณภาพเต็มเปี่ยมครับทุกขวดทุกหยดเราคัดสรรมาแล้วครับ Purify 99.51% ครับวันนี้คุณหมอก็ตอบรับกันมากนะครับเราให้เกียรติมางานกันทุกคนนะครับที่เชิญไป แล้วก็เรามือ product เราก็จะมีงานวิจัยของอาจารย์แพทย์นะครับชั้นนำไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไพศาลเอยอาจารย์จินดาเอยอาจารย์รังสิมาครับทุกคนก็ช่วยทำวิจัยให้เราจนให้เรามาถึง 10 ปีทุกวันนี้ครับถ้าคลินิกอื่นๆต้องการใช้นะครับผมมีเซลล์วิ่งทั่วประเทศนะครับมี 30 กว่าคนนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าถ้าไม่เจอเซลล์หรือเซลล์ไม่ได้เข้าไปสามารถติดต่อทาง LINE Official ของบริษัทนะครับ @BONSONG ครับติดต่อมาได้เราก็จะมีแอดมินคอยตอบให้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ